สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝาก1คันนะครับ ทนทานดูแลง่ายสุดๆแล้วครับ รุ่นนี้ Toyota Corolla Altis นะครับ ปี 2009 นะครับ 1.6G นะครับ คันนี้ 238,000 บาทนะครับ ผ่อนชิวๆเน้นเอาไปใช้งานผ่อนยาวได้ครับ ผ่อน 4,000 โดยประมาณ 84 งวดนะครับ เป็นรถของเต็นท์จอยยูสคาร์นะครับ อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ คลิกลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ บาร์โค้ดมีนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ บริการวิเคราะห์สินเชื่อก่อนจัดส่งไฟแนนซ์นะครับ รับรองว่าท่านได้รถแน่นอนนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากครับ รถสวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ ใครที่สนใจก็มาชมเช็คดูตัวจริงได้เลยครับ รถสภาพดีครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีว่าสภาพดีๆแบบนี้นะครับ เช็คชมดูก่อนนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ ชมดูก่อนเช็คดูได้ครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ ใครไม่มั่นใจ พาเพื่อนพาช่างมาช่วยเช็คช่วยตรวจสอบได้ครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอาไปใช้งานกันได้ทันทีครับ ลองชมดูก่อนนะครับ รถ รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุด เนื่องจากว่าอะไหล่ มีเยอะครับ และด้วยความทนทานของรุ่นนี้ก็ สบายใจได้แน่นอนครับ ภายในสวยตกแต่งลายไม้นะครับ ตัวนี้ 1.6G นะครับ ปี 2009 นะครับ ไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ ภายในสวยสะอาดมากครับ เบาะหนัง เดิมๆจากโรงงานนะครับ สภาพนี้เลยครับ ดูนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายทนทานครับ การันตีได้ว่าทนทานจริงๆนะครับ เรารู้จักกันดีครับสำหรับอัลติสนะครับ มาชมดูก่อนได้เลยนะครับ อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ หรือใคร อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางนะครับ ก็บริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ จะมีรายละเอียดนะครับ เป็นรถเต็นท์นะครับของคุณจอยยูสคาร์นะครับ ก็บริการจัดสินเชื่อให้ครับ วิเคราะห์สินเชื่อก่อนที่จะส่งไฟแนนซ์ก็เหมือนเป็นการวิเคราะห์ว่าจะได้หรือไม่ได้ โอกาสที่จะได้จึงมีสูงครับ เพราะว่ามีคนที่เชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์ในการช่วยนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ติดปัญหานิดๆหน่อยๆลองโทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปดูนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ รถอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ โทรสอบถามไปดูรถไปเช็ครถได้เลยครับ สำหรับผมก็ได้ชี้เป้านะครับนำเสนอนะครับ มีรถสวยๆทนทานดูแลง่ายมาฝากสมาชิกก็ลองเลือกนะครับ เลือกที่ชอบจัดที่ใช่ดูตามงบประมาณ ดูความชอบของท่านนะครับ และก็อย่าลืมนะครับศึกษาหาข้อมูลตามแฟนเพจแฟนคลับใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ หรือเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook อย่างนี้ครับ Altis Club นะครับ ก็จะมีสมาชิกที่ใช้งานอยู่จริง จะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกใหม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้ทนทานที่สุดในประเทศแน่นอนนะครับ อะไหล่ก็เยอะมากๆนะครับ